สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูอโกนิมาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นไม้มงคล สามารถปลูกเป็นไม้ ประดับได้นะคะ แล้วก็เสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีนะคะสำหรับต้นนี้คืออโกนิมาเพชรน้ำหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพชรน้ำหนึ่งนะคะทุกคนใบของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นทรงเรียวยาวนะคะ แล้วก็ปลายใบของเขาเนี่ยจะเรียวแหลมแบบนี้นะคะ พื้นใบของเขาจะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะทุกคนนี่นะ แล้วก็จะมีลายกระจายกระจายอยู่บนพื้นใบแบบนี้นะคะ ลายของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะสำหรับ เพชรน้ำหนึ่งนะคะ เป็นอโกนิมาที่มีชื่อเพราะนะคะ เพชรน้ำหนึ่ง มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้มาดูอโกนิมากันค่ะทุกคน เชื่อว่าหลายๆบ้านอาจจะมีปลูกไว้ในบ้านอยู่แล้วนะคะสำหรับเพชรน้ำหนึ่งเนาะ มีความเชื่อนะคะทุกคนว่าถ้าใครปลูกไว้ในบ้านเนี่ยก็จะเป็นไม้นำโชคนะคะ นี่นะลักษณะของเขาสวยงามนะคะ ชื่อของเขาก็เพราะนะคะทุกคน ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของความเป็นสิริมงคลนะคะ เสริมการงานแล้วก็โชคลาภต่างๆเนาะสำหรับเจ้าอโกนิมาเพชรน้ำหนึ่งนะคะ การขยายพันธุ์ของเขานะคะทุกคนก็จะสามารถขยายพันธุ์โดยการ ยกยอดก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่ยกยอดเนี่ยบางคนนะคะก็จะถนัดเหมือนถ้าเป็นเหมือนเราเนี่ยเราก็จะถนัดแบบนี่นะคะเขาจะมีหน่อแทงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถแยกหน่อออกไปได้เลยนะคะ นี่เขาจะ มีหน่อขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ มองเห็นกันไหมเอ่ย นี่ค่ะ ลักษณะหน่อของเขาจะแทงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต้นนี้อายุประมาณ8 เดือนนะคะทุกคน8 เดือนก็คือออกหน่อมาเต็มแล้วนะคะ มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ย ทักทายกันได้นะคะ ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือว่า YouTube นะคะ ตอนนี้มองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงก้านใบของเขานะคะ นี่ก้านใบของเขาจะมีลักษณะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เป็นสีเขียวเข้มๆเลยนะคะ ทุกคนมองเห็นกันไหมเอ่ย นี่นะ ก้านใบสีเขียวเข้มนะคะ นี่มาดูกันต่อเลยจ้า นี่ลักษณะของ กระดูกนะคะ แล้วก็เส้นกลางใบนี่กระดูกของเขานี่จะกัดออกเป็นสีลักษณะสีขาวเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เส้นกลางใบจะออกเป็นสีขาว หลังใบนะ หลังใบลายก็จะทะลุแบบนี้เลยนะคะ หลังใบของเขาก็ลายคล้ายๆกับหน้าใบนะคะ นี่เลยสำหรับ น้องเพชรน้ำหนึ่งนะ นี่ทุกคนถ้าเกิดว่าใบของเขาเสียๆเนี่ยเราสามารถ เด็ดออกได้เลยนะคะ นี่ไม่ต้องเสียดายจ้า เด็ดออกไปเลย ตัวนี้เขา ช่วงนี้มันทั้งแดดทั้งฝนนะคะ ทุกคนมันนี่ค่ะ ออกแนวแบบคล้ายๆช้ำน้ำนะคะ นี่ค่ะ ยอดของตัวหน่อเนี่ยก็คือขึ้นมาสวยเลยนะคะ หน่อเขาเนาะเขาจะแตกหน่อออกมานี่ ชิดต้นแม่แบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาของขวัญของฝากให้กับ ญาติผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะ นี่ก็สำหรับเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะคะ สามารถเอาไปปลูกไว้ในบ้านนะคะทุกคนเพื่อเสริมบารมีนะ นี่ค่ะ อันนี้รู้สึกเหมือนเขาจะช้ำน้ำนะคะนี่นะ เดี๋ยวเราจะตัดออกหรือว่าดึงออกได้เลยแป๊บหนึ่งนะคะพี่ นี่ดึงออกได้เลย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะพาทุกคนนะมาดูอีกอโกนิมาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีพื้นใบสีเขียวแล้วก็เป็นมงคลนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะว่าจะพาทุกคนมาดูต้นอะไรนะ แต่รับรองว่าสวยแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ